สวัสดีครับ มาพบกันในช่วง ส่องอย่างเซียน by เก่งคลองขวาง คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำถึงวิธีการดู เหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับรุ่นกองพันลำปาง นะครับปี 17เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าดูยังไงนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ นะครับที่ได้รับความนิยมมากนะครับของหลวงพ่อเกษมนะครับถือว่าเป็นรุ่น ยอดนิยมอันดับต้นๆนะครับ เป็นเหรียญที่แกะบล็อกได้สวยงามมากนะครับ สร้างในปี 17 นี่นะครับ โดยกองพันลำปาง นะครับ สร้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใครคิดว่านะครับมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องเก่งคลองขวาง FC Channel นะครับก็เราจะมีคลิปนะครับ แนะนำวิธีการดูนะครับเหรียญหลักยอดนิยมต่างๆนะครับ มาให้ท่านได้ศึกษากัน เรามาไล่ดูนะครับตั้งแต่ด้านหน้านะครับ บริเวณหูนะครับตั้งแต่ด้านบนนะแม้ ลักษณะหูเขานะครับหูเหรียญเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกงจักรนะครับเห็นไหมจะเป็น ลักษณะ กงจักรนะครับเป็นแอ่งลงไปเลยนะครับมีความคมชัดมาก นี่นะครับนี่สังเกตดูนะคมชัดมากเลยนะครับ เป็นกงจักรนะครับ ไล่ลงมานะครับจะเป็นอักขระยันต์นะครับ อ่านว่าอะไรผมไม่รู้นะครับนะครับ น่าจะอ่านว่าเขมโกนะถ้าไม่ผิดนะครับ นะครับ พื้นผิวเนี่ยนะครับมีความคมชัด นะครับ โดยเฉพาะพื้นสังเกตดีๆนะครับเห็นไหมพื้นเขาจะเป็นลักษณะคล้ายๆ เป็นทรายละเอียดละเอียดนะครับเขาเรียกเป็นทรายละเอียดละเอียดนะครับแบบเนื้อเงินยิงทรายนะครับ พื้นเขาจะมีความเป็น นับเป็นทรายละเอียดละเอียด นะครับ เหรียญเงินก็อาจจะสะท้อนไฟนิดนึงนะครับ นะครับเดี๋ยวดูนะครับเห็นไหม ความคมชัดเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เส้นสายที่พื้นเนี่ยคมมาก ให้สังเกตนะเส้นสายเนี่ยนะโดยเฉพาะกองพันลำปางเนี่ยเส้นเขาเยอะมากนะครับ เนี่ยสังเกตดีๆนะเส้นนะครับเห็นไหม เป็นตารางเลยนะครับ นี่ โดยเฉพาะเส้นนี้นะครับจะคมมากนะครับเส้นบริเวณข้างหูข้างศีรษะหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับจะมีเส้น เห็นไหมเอ่ยนะครับนี่นะครับเส้นเสี้ยนนะครับเห็นไหมคมชัดลึกเลยนะครับ เป็นเสี้ยนสายฝนคมมาก นี่นะครับแม้แต่ลายผม นี่นะครับลายผมมีความคมชัดเลยนะครับ นะครับบริเวณใบหน้านะครับนี่นะครับแกะเหมือนมีชีวิตเลยนะครับเห็นไหม หน้าท่านนะครับมีมิตินะครับความคมชัดเบ้าตาลึกนะครับหูลึกนะครับ นี่นะครับจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ เหรียญกองพันลำปางนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นริ้วจีวรนะครับ นะครับบริเวณ หัวไหล่หลวงพ่อนะครับจะเห็นเสี้ยน นะครับเป็นจำนวนมากนะครับที่ขึ้นอยู่ตามผิวนะครับ นี่ก็เป็นจุดสังเกตสำหรับ เหรียญนี้ นี่นะครับที่พื้นเห็นไหมบริเวณซอกคอ เห็นไหมซอกคอตัวเนี้ยนะครับ เสี้ยนเขาจะเยอะมากเนี่ยที่พื้นเห็นไหมโหเห็นชัดเลยนะครับ ส่องยังไงก็ต้องเห็นนะครับนี่เสี้ยนสายนี่สำคัญนะเวลาเล่นเหรียญนะ ผมจะแนะนำนะครับ เสี้ยนนี่สำคัญมาก ผิวนะครับจะต้องเป็นทรายๆนะครับ นี่ถ้าผิวไม่ได้ผ่านการใช้เนี่ยจะขึ้นเป็นลุ้งเลยนะครับเนี่ยนะสวยมากนะครับจะขึ้นเป็นลุ้งๆนะครับ นี่นะคือว่า เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดูง่ายมากนะครับมาดูด้านหลังกันนะครับ นะมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับเห็นไหมหูเจาะด้านบน นะครับปิ้นเหมือนกันนะครับหูเจาะเนี่ยปิ้นนะครับรูเล็กๆปิ้นปิ้น นะครับ มีลักษณะเหมือนกับบานออกมานะครับ ถัดลงมานะครับซ้ายขวาเห็นไหมบริเวณ คอขวดตัวนี้นะครับซ้ายขวาจะมีขี้ปิ้นนะครับ ถ้าเห็นแบบนี้คือนะครับปลอดภัยนะครับดูง่าย นะครับซึ่งของเก๊จะทำไม่ค่อยได้นะครับนี่เป็นขี้ปิ้น นะครับซ้ายขวาเลยนะครับ ถัดลงมานะครับเห็นไหมโอ้โหเสี้ยนตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงหน้าสอเสือเนี่ยเห็นไหมจะมีเสี้ยนโอ้โหนะครับ วิ่งพาดมาถึงตัวกอไก่นะครับนี่มีเส้นอย่างสะพานโค้งเห็นไหมนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับคมมาก เส้นนี้นะครับ ถัดลงมานะครับเห็นไหมเดินผิวเห็นไหมลักษณะเป็นทรายๆย่นๆนะครับ นี่พื้นผิวจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์นะครับเห็นไหมนี่ครับ ถัดลงมานี่นะครับ นี่นะครับต่อเต่าเห็นไหม จะมีเส้นแตกนะครับวิ่งขึ้นไปนะครับไปชนถึงยันตัวตัวด้านบนเห็นไหม นี่นะครับนะครับตรงนี้ก็มีเส้นแตกเหมือนกันแนวนอน นี่นะครับจุดที่จะสังเกตโค้ด ลักษณะเป็นโค้ดกงจักรนะครับจะตอกบริเวณใต้พศนะครับพศ17เนี่ยนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ จะตอกอยู่ใต้พศนะครับ นี่นะครับเนื้อเงินจะแตกตอกบริเวณนี้นะครับเหนือดอกจันใต้พศนะครับเป็นรูปกงจักรบางอาจจะติดชัดไม่ชัดนะครับก็ขึ้นอยู่กับ องศาการตอกของช่างนะครับที่จะตอกนะครับอันนี้อาจจะ ตอกได้ประมาณ ไม่เต็มใบมากนะครับแต่ก็ถือว่านะครับธรรมชาติของการต่อโค้ดมักจะเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่ให้ดูเนี่ยคือความคมชัดนี่สำคัญนะเส้นสายผิวพรรณนะครับความคมนะครับ ครีบปิ้นนะครับ และที่จะขาดไม่ได้นะครับ จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวตัดนะครับ ซึ่งลักษณะตัวตัดนะครับพระแท้ในยุคปีหลัง 2500 ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี1กว่า0กว่าอะไรตรงนี้นะครับจะลักษณะการตัดแบบนี้นะครับตัดไม่เต็มมีดเห็นไหมจะตัดแบบครึ่งหนึ่ง นะครับ นะครับ นี่นะครับมี ตัวตัดนูนบ้างเป็นร่องบ้างนะครับนี่ธรรมชาตินี่นะครับตัวตัดต้องเป็นแบบนี้นะถ้าตัดเป็นเต็มมีดนะครับแล้วก็เว้าๆนะเป็นแอ่งท้องกระทะลงไปนี่แบบนั้นเขาเรียกตัวถอดนะครับนี่นะจะตัดแบบอย่างเงี้ยนะครับ ตัดบ้างเต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับ นี่คือธรรมชาติของ นะครับเหรียญหลัง 2500 นะครับที่มีตัวตัดขาด นี่นะครับนี่คือธรรมชาติของการตัดนี่นะผิวพรรณเนี่ยนะครับให้ดูบ่อยๆนะครับ เราจะสังเกตได้เลยนะผิวพรรณ ความคมเส้นสายนี่นะครับ จะเป็นจุดนะครับ ที่เราจะต้อง ศึกษานะครับ เรียนรู้นะครับ ท่านใดคิดว่านะครับคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืม กดติดตามนะครับ Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าคลิปต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำ เหรียญหลักยอดนิยมอะไรนะครับก็ติดตามกันนะครับคลิปนี้ขอบพระคุณมากที่ติดตามและรับชมนะครับสวัสดีครับ